ฮัลโหลฮัลโหลมา อันนี้เราจะมาสอนเรื่อง team viewer นะครับ เป็นโครงงานอันแสนสนุก เป็นโปรแกรมที่สามารถทำให้ไอวินเงียบดิ เป็นโปรแกรมที่สามารถทำให้เราเข้าไปป่วนคอมชาวบ้านได้ หรือจะไปช่วยเหลือก็ได้ ซึ่งจังหวะนี้เราก็ช่วยมาเยอะแล้ว แล้วเราก็จะมาสอนการใช้กัน ใครบอกว่าใช้ไม่เป็นดูคลิปนี้ใช้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ไม่เป็นก็เดี๋ยวมึง เดี๋ยวคุณก็ใช้เป็นเอง ขั้นแรกตอนเอาตอนไม่มีโปรแกรมเลยนะมา เราเข้าไปลบก่อนเลยนะครับ โปรแกรมที่เราเคยมีอันเพาะ นี้ไว้ แรกเปิดโคขึ้นมาเลยครับ เปิดเว็บเบราว์เซอร์เลยก็ได้ พิมพ์ไป T E A M V I E V E R ปึ๊บ มันก็จะขึ้นอันแรกเลย team viewer dot com เข้าไปปั๊บ ดาวน์โหลดเลยครับ โปรแกรมฟรี ไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอน นี่อันแรก เห็นไหม เห็นไหม ปึ๊บ กดเข้าไป ปึ๊บ ดาวน์โหลด มากด สตาร์ท ติ๊กเอาไว้ อันนี้สำหรับ ไอ ดี เอ็ม นะครับ ตอนแรกไม่ติ๊กคือโหลดเสร็จมันจะหายไปเลย ปิดนี้ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เรากดต่อ จากนั้นเว็บนี้ก็ไร้ความสำคัญปิดไป รอโหลด รอโหลด แล้วก็จะมีแขกรับเชิญนะครับ ขอเสียงเลยครับ
ฮัลโหลครับ
ไม่ต้องมาแอปสองดิ้นเลย เฮ้ย ไม่ต้องเป่าลมด้วยกำลังโหลดอยู่ นี่เป็นงานที่นะเนี่ยบินงานแต่งานโครงงานเลยนะ
รู้รู้รู้เลย
ห้ามพูดคำหยาบโลนเลยทั้งสิ้นนะ
ผมหยาบเลยเหรอ
เออ หยาบโลนห้ามพูดเลย แต่เมื่อกี้รู้สึกว่าเราจะพูดไปเยอะ โหลดไม่ขึ้นนะครับ โหลดไม่ขึ้น ความโหลดไม่ขึ้น ว่ามันน่าจะพอ ตอนนี้เดี๋ยวพี่เร่งความเร็วเองเสียงก็จะเป็นเสียงเหมือนว่า เยอะรัวๆพี่เยอะรัวๆ
ไม่หมดละลืมละ
เยอะเร็วเยอะเร็ว ตอนนี้กำลังเร่งความเร็วอยู่ เสียงเป็นเสียงนี้เลย เดี๋ยวดิวินเงียบทำไมแบบเฮ้ยโอ้โหพูดคำหยาบแล้วช่างมันเป็นเสียงหนูเขาไม่รู้หรอก เดี๋ยวดังๆดิอย่างนี้ไม่เกี่ยวอ่ะ
โอ้หมดแล้วไม่ทัน
เกี่ยวน้ำลายตัวเองก็ได้ พอพอพอหลดไปละอ่าจากนั้นมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้ครับ เปิดเข้ามาเลย เราก็รอสักแป๊บนึง ตอนนี้ก็ผ่านไปหลายนาที มันก็จะบอกติดตั้งนะ basic คือติดตั้งพื้นฐาน Install to access this computer remoting อันนี้ไม่รู้คืออะไร Run only คือใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ อันที่สองคือสำหรับโดนเข้ามาใช้งาน อันบนก็ปกติ เราเอาปกติเพราะเราจะไปใช้งานเขาไม่ได้โดน ต่อมาอันนี้ถ้าเราใช้ company เนี่ย เราจะต้องเสียเงิน อันที่สองอ่ะฟรี อันที่สามคือทั้งคู่ ซึ่งเอาอันที่สองแหละ อันนี้อันบนคือแบบ ใช้กันหลายๆคนเลยแบบ ควบทีเดียว ห้าหก คนพร้อมกันเนี้ย แต่เราใช้แค่อันที่สองคือคนเดียว เพราะมันจะฟรี Show advanced ก็คือมันจะแบบขั้น ซึ่งเราก็ advance แล้วล่ะ เราคงไม่ basic แล้ว กด next ไปปุ๊บ อ่า มันจะบอกติดตั้งที่ไหน ที่เดิม use team viewer remote print คือจะสั่งปริ้นไหม ไม่เอา ไม่ปริ้น วี พี เอ็น ไม่เอา ไม่รู้ Use team viewer Meet Add in for Outlook ไม่เอา เอาออกให้หมดนะครับ มันเลยไปป่วนต่างๆมากมาย เออติดตั้งเข้าไป โชว์ detail ด้วย โอ้เพื่อความเท่ เราจะได้เห็นหน้า Data ไหลมามากมาย นี่โผล่กลับมาแล้ว กลับมาแล้วหลังจากที่เราลบไปนะครับ อ่า เสร็จแล้ว เราจะเห็น ยู ไอ ดี ใช่ไหมฮะ ให้เพื่อนเราใส่เข้ามานะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวน้องผมจะเป็นหนูทดลอง วิน ไอ ดี อะไร
เอ้าไอดีเหมือนเดิมอะ
ด้านกวนตีละ ไอ ดี อะไร
สามแปดสอง เก้าศูนย์หนึ่งสี่แปดสาม
อ่า ใส่ ไอ ดี เสร็จแล้วเห็น password ไหมพอเรากดเข้าไปปั๊บ เราจะต้องเอา password ให้เพื่อนด้วย อ่า อย่างเช่นผมกดเข้าไปปึ๊บ password อะไรวิน ถ้าตอบเหมือนเดิมเดี๋ยวกูต่อย
หืม
ไขมันกระจาย
อืม ห้าตองเจ็ด
ตอง ห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ โอ้ยเกิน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 
โอเค
ความลับความลับน้องผมแม่งน้ำหนักร้อยห้าสิบกว่า เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้โอ้เหลือเก้าเก้าอะ
เก้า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 ได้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  อ่าแล้วอ่าแล้วมาหน้านี้นะครับ โอ้ เราจะเห็นว่าตะกี้ได้ยินเสียงสะท้อนใช่ไหมครับ ด้านบนนี่ Audio Computer Sound ก็จะคือจะได้ยินเสียงจากคอมเพื่อนอีกฝ่ายนะครับ และน้องผมนี่เราก็คุยสกายกันอยู่ จากนั้นเราจะมาดูบอกเมนูใน team viewer กัน เราจะควบคุมอีกฝ่ายได้นะครับ นี่ไปนี่ก็ได้นี่ก็ได้ ยกเว้นแต่เพื่อนอีกฝ่ายมันจะกวนตีนอย่างเช่น วินขยับเมาส์สิ
โอเค
นี่นี่ถ้าอีกฝ่ายมันคุม เราก็จะขยับไม่ได้แต่กดนี่อีกฝ่ายแม่ง เฮ้ย หยุด ไอ้วิน อะไรอะ อะไรอะนั่นนั่นกวนตีนมึง มึงกวนตีน <laughs> มึงกวนตีนแล้ว
จับโดน
<laughs> หยาบโลนใช่ไหม ได้ได้นี่หนังอะไรหนังอะไรของใครของวิน โอ้โห วินแม่งเสื่อมเสียหมด
นี่ใช่นะ
สถาบันวิน มึงยังจะใส่ไปอีก <laughs> นี่นะครับ มันเป็นแค่ทริป
หลักฐาน
ทริปเล็กๆเอาไว้แกล้งอีกฝ่ายนะครับ ซึ่งตอนนี้โดนย้อนใส่ตัวเองแล้ว มันจะต้องโดนดีไอวิน <laughs> มึงเห็นนี่ไหม นี่นะครับ ในปุ่ม action ก็จะมี Switch Side with Partner คือให้เพื่อนมาคุมเราแต่ว่ากดไม่ได้เพราะอะไร เพราะเพื่อนแม่งไม่ยอมอัปเดตเวอร์ชัน อันที่สอง
อย่างนี้
Control Alternate Delete ก็จะเปิด Task Manager อีกฝ่ายขึ้นมาเออ มา ถ้าเป็น Windows เจ็ด มันจะไม่ใช่ Task Manager มันจะเป็นหน้านี้ Windows แปด ด้วยล่ะ แล้วเราก็กด Cancel ไป นี่กดตรงนี้นะ เปิดปิดปั๊บปั๊บนั่นนั่นกลัวละกลัวละวิน
หืม
โซนโซน
ยัง ยัง
กดนี่ล็อกคอมพิวเตอร์ก็คือจะทำให้ คอมอีกฝ่ายนั้นล็อกไปเลย แล้วเราก็กดได้ตรงนี้ ถ้าใส่ password ไว้แล้วเราไปล็อก เราจำ password อีกฝ่ายไม่ได้ ก็อดนะครับ ต่อมา reboot นี้ก็คือจะสั่งแบบให้อีกฝ่าย reboot เครื่อง log off ก็คือจะหายออกไปเลย หรือจะ reboot to safe mode ก็ได้ แต่ว่าพอ reboot เสร็จแล้ว เหมือนเราจะต้องเชื่อมต่อใหม่หรือเปล่า มา send key อันนี้ก็ น่าจะส่งให้เราเปลี่ยนภาษาได้ อันนี้ก็คือทำให้อีกฝ่ายขยับไม่ได้ เดี๋ยวบินขยับดิ ขยับยังเนี่ย
โอ้ยขยับไม่ได้
นี่นะครับ หนังนะครับ เขียนว่าวินชอบมากนะครับ อันนี้จะเขียนว่าวินโคตรชอบมากเลย อีกฝ่ายจะเป็นอัมพาตไปแล้ว หรือเราจะกดอันนี้ show blank screen คือทำให้จออีกฝ่ายนั้นดำทะมึนไปเลยนะครับ วินจอดำยัง
ยังนะยังนะ
install มันต้อง install driver ก่อนนะครับ แล้วก็กดไป always นะครับ install เข้าไป ดำยัง
ยังยัง
รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ดำยังวะ
ยังนะยังนะอีกนานนะ ห้าสิบนาทีผ่านไปฮะ โอเคดำแล้ว
อ่า ตอนนี้พอ install เสร็จนะครับ เมื่อกี้ผมลองกดอีกรอบหนึ่งมันก็ได้นะครับ ทีนี้จอมันก็หรือเราก็ต้องรอ ทีนี้จอเพื่อนก็จะดำปี๋ไปเลยครับ ยังไงมีความรู้สึก
ความรู้สึกมืดมนมากอะ
มืดมนมากเลยใช่ไหมครับ
โดดเดี่ยวเดียวดาย น่าเศร้า
มืดมนนั้นเราก็จะเขียนต่อว่า เป็นเกย์นะครับ <laughs> พอวินเป็นเกย์เสร็จแล้ววินก็จะชอบดูหนังเกย์นะครับ โอ้ไม่ใช่ละ โอ้โหวินประตูทองคุณ พอพอพอเราก็จะปลดล็อก
ใช่ละ
จอกลับมายัง
อ๋อยังยังกลับมาแล้ว
ยัง อ่าใช่ไหม display ก็ให้ขยับได้ ต่อมา view นะครับ view ก็คือ quality auto select คือมันจะเป็นแบบ จอดำให้แบบเราเล่นได้ปกติปานกลางนะครับ optimize speed คือปรับคอมอีกฝ่ายให้แบบ ภาพเหมือน Windows โคตร เอ็กซ์ พี หรือ Windows เก้าสิบแปด แต่จะทำให้การทำงานลื่นมาก ต่อมา Quality แบบ คุณภาพกดเข้าไป จะเป็นเหมือน Windows แปดจุดห้า นะครับ นั่นนั่นรีบลบเลย สงสัยจะไม่กล้าบอกความจริงให้โลกรู้สินะ อ่า แต่ว่าถึงคุณภาพมันสวยก็จริงแต่ทำให้คอมเราช้ามาก ถ้ากด Custom Setting ก็คือ เราจะต้องไปปรับ Edit ก่อน นี่ก็ Edit ตามที่ต้องการไป Fast Video Stream ก็คือทำให้ภาพเร็วขึ้น Show Arrow ก็คือทำให้ภาพมันสวย Do Animation ก็ทำให้แบบโชว์ เปิด จี ยู ไอ ขึ้นมานะครับ และล่าสุดก็จะทำให้แบบ เพิ่มประสิทธิภาพแอปพลิเคชัน แต่ว่าจะลดคุณภาพลง เราก็อย่าเลยเราเอาเป็น auto ดีกว่า มาตรฐานไม่ต้องปรับอะไร ต่อมา Scaling ก็คือ เลือกว่าจะเอาแบบ เห็นหน้าจอตรงนี้ผมขยับไหมว่า เราจะเลือกได้ อันบนก็นี่จะเห็นแบบจอ โอ้ มัน ซูมเข้าไปใกล้เกินไป ไม่เกินเป็นซูมแบบจอปกติของเราเลยครับ แต่จออีกฝ่ายเขาเป็นคอมพิวเตอร์ของผมเป็นโน้ตบุ๊ก จออีกฝ่ายเขาพันเก้า นี่ตรงนี้พันเก้ายี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบของเรา จะกินหนมก็ไปกินที่อื่น
เหรอ
ของเรานี่พันสามหกหกคูณ คูณเจ็ดร้อยป่ะวะ พันสามหกหกคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปดครับ อ่าเราก็ปรับเป็นเหมือนเดิม นี่สเกลก็จะ ใหญ่มาก จะเห็นเป็นลายแบบสเกลเลย Full screen ก็คือเต็มจอเราจะไม่เห็นจอตัวเองนะครับ เราจะไม่กดซึ่งมันเสียเวลา กดก็ได้ปึ๊บ อ่า แล้วก็กลับมาเป็น original เหมือนเดิม เอา full screen ออกด้วย อืม เอ้ย ไม่ใช่ original แล้วอย่างเงี้ย ต้อง best fit จากนั้น Active Monitor คือถ้าเรามีหลายจอเราก็กดไปได้นะครับ ซึ่งอันนี้เรามีแค่จอเดียว อันนี้ก็บอกไปแล้วเป็นสกรีนนี่สามสามหกแปดคือจอของเรา กดเข้าไปปึ๊บ จออีกฝ่ายจะกลายเป็นสามสามหกแปดแบบไม่รู้ตัวนะครับปึ๊บ แต่เราควรจะปรับเป็นเหมือนเดิมเพื่อให้เห็นได้ครบทุกส่วน Select Single Window ก็คือ อย่างเช่น จะรีบลบไปทำไมวิน เรายอมรับความจริงหน่อย เอาลองก่อน
ไม่ไม่ ไม่ยอม
นิ่งๆทำงานเพื่องานเข้าใจไหมฮะ
อ่าไม่ได้หรอก
นี่พอเข้ามาใช่ไหม
อืม
กันเกียร์ไว้ก่อนเราจะต้องกด disable remote input นะครับ ให้อีกฝ่ายขยับตัวไม่ได้ครับ เหมือนเราขึงเขาไว้นิ่งๆ เออกด single มันก็จะให้เราเลือกว่า เราจะไปดูหน้า Windows ไหน อย่างเช่น เป็นโฟลเดอร์ใช่ไหมกดเข้าไปปุ๊บ เราก็จะดูเฉพาะหน้า Windows Windows นี้ Windows เดียว เราก็ออกมาเถอะ อันนี้ก็คือ Desktop ก็โชว์ทั้งหน้านะครับ เราไป refresh ก็เหมือนกด เอฟ ห้า นั่นแหละในจออีกฝ่าย เข้าไปปุ๊บจออีกฝ่ายจะกระพริบ ซึ่งเราจะเห็นช้ามาก แล้วก็ remove wallpaper ก็คือลบพื้นหลังทำให้มันลื่นขึ้นนะครับ แต่เราเอาออกก็ได้ ไหนพื้นหลังวิน โห นี่ครับ วินเป็นเกย์ตัวใหญ่เลยนะครับ พอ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 เอาพื้นหลังกลับไป
ใช่
show mouse cursor คือเราจะเห็นเมาส์ในคอมอีกฝ่ายที่เราขยับนี่ขยับ ปิดไปนะครับ ลายตามาก Audio Computer Sound บอกไปแล้วว่าได้ยินเสียงอีกฝ่าย กดไป คอมอีกฝ่ายที่ได้ยินเสียงเรา เราก็จะได้ยินเสียง เหรอเหรอ เอเลเลเอเลเล
ฮัลโหล
เออ ได้ยินเออ
เออ
ได้ยินวิน
ฮะอะไรนะ
นานนันกวนตีนมัน
นานนกวนตีน
อ่า เราก็ปิดเสียงไป จากนั้นแชท เราก็คุยได้ไม่ต้องง้อมีทงมีทอสเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก เอส เอ็ม เอส บ้าบอคอแตก ไหนลองพิมพ์ไปวินเป็นเกย์ นี่จะขึ้นในหน้าจออีกฝ่ายนะครับ พอพอเรากดปิด เรากด close panel นะ ถ้า close connect ก็คือมันจะดับไปเลย close panel คือปิดเฉพาะแชท อืมปิดไป ส่วนวิดีโอ นี่ก็จะเป็นแบบถ้าเราเปิดวิดีโอใช่ไหมตอนนี้ผมก็เปิดอยู่แต่ปิดกล้องเอาไว้ ก็จะเห็นหน้ากันประมาณนั้น เราก็ปิดไป แล้วก็ voice over ก็คือจะได้ยินเสียงกันนะ ของกันและกัน เนี่ยกดไปก็จะเป็นเสียงเหมือนตะกี้แหละ แต่ว่าเราคุยสกายอยู่แล้ว พอ conference ก็เหมือนคุยกันเลย กดไปเนี่ยก็ให้ฝ่ายกดรับอะไรประมาณนั้น เราก็ปิดไป เรากดหน้าจออีกฝ่ายได้ ต่อไป file transfer อย่างเช่น เป็นกล่อง ก็จะเหมือนแบบเราส่งนี่ตรงนี้ส่งบล็อกไปให้เขาเป็นโฟลเดอร์เลยอะเป็นกล่องก็คือโฟลเดอร์ กำลังสร้างนะครับเอากล่องเปล่าไว้ว่า ปึ๊บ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  ปึ๊บลากเข้าไป This item you want share directory on it you can only share local file in meeting อืม รู้สึกว่าเราต้องใส่ไฟล์เข้าไปด้วย นี่นี่ ไปอ๋อ ไม่ใช่ใส่โฟลเดอร์ ใส่เป็น มันจะเหมือนแบบเราใส่ไฟล์ไปหลาย ๆ อันเลยอะ แล้วก็ส่งทีเดียว ส่วน file transfer ก็ส่งทีละอันนะครับ แล้วอีกฝ่ายก็ต้องกดรับ ซึ่งเราจะไม่ให้กดรับเพราะมันเป็นไฟล์เปล่า เอาไปทำไม Extra ก็จะเป็นสั่งให้อีกฝ่ายปริ้นชวนคนอื่นมาแต่ต้องเสียเงิน take screenshot ก็ถ่ายภาพ
รู้สึก นี้มีคำหยาบโลนนะ
ไม่มี เงียบไป
ไฟล์อะไฟล์อะ
ไม่มีหยาบลงหยาบโลน Record Style ก็คือเป็นการบันทึก วี พี เอ็น วี พี เอ็น อันนี้เราใช้ไม่ได้อยู่แล้ว Remote Update ไอ้พวกนี้ก็คือไม่เกี่ยวกับการใช้ของเราแล้ว ก็เป็นปกตินะครับ อย่างเราแก้ปัญหาอย่างเช่น อืม อย่างเช่นน้องผมเนี่ยบอกว่าคลิกขวาปุ๊บ new text มันหายไปไหน ปกติจะมี notepad ใช่ไหม แต่น้องผมมันดันไปลง ตัวอะไรสักอย่าง จนทำให้มันกลายร่างเป็นเนี่ย journal document เป็น Adobe บลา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 ผมว่าเนี่ย น่าจะเป็น journal เนี่ยแหละ กดเข้าไปเนี่ย ใช่เลยเนี่ย ก็คือเนี่ย เราจะช่วยแก้ให้เพื่อนได้นะ คือมันหืม เสียเวลามาก แล้วผมก็เลยบอกน้องว่า ปิดไปได้วิน โน เออ เออ ไปหนึ่ง พี่สั่งให้วินห้ามขยับอยู่นี่หว่า เออ ห้ามขยับไปดีแล้ว เดี๋ยวซน นี่บอกให้กดล่างซ้าย มันจะมีช่องนี้ใช่ไหม พิมพ์ไป Notepad Notepad ขึ้นมาปุ๊บ Enter นี่ได้แล้วเรียบร้อย มีภาษาอังกฤษอินเตอร์หน่อย วินเกครับ ปิดไปไม่ save ไม่ save เดี๋ยวน้องจะกลายเป็นเกย์จริงๆแล้วจะยุ่ง ลบไปลบไป ปึ๊บ อ่า หรือที่เคยแก้ปัญหาต่างๆก็ อย่างเช่นปิด firewall ปิด firewall ไม่เป็นทำยังไงนะครับ นี่กดนี่เข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ Open Control Panel นี่ภาพเราควรจะเป็น small หรือ large เพื่อจะได้เห็นทุกอัน นี่ Windows Firewall ปึ๊บเข้าไป นี่น้องผมผมเคยมาปิดให้แล้ว กดนี่เลย off off จบข่าวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมุติ เราโดนคนอื่นมาใช้งานแล้วคนอื่นแม่งเกรียน อย่างเนี้ย อย่างผมเกรียนน้อง วิธีแก้มีสองอย่าง คือกด alternate เอฟ สี่ ตรง team viewer หรือจะ restart คอมไปเลยแล้วรหัส team viewer ก็จะเปลี่ยนไป ไหนวินลองกด แอล ที เอฟ สี่ สิ กดได้ไหมเนี่ย
กดแล้วไม่ได้
อ้าว ตายแล้วครับ พอกด disable remote of input ไปจะทำขยับไม่ได้นอกจากปิดเน็ตหรือรีคอมเท่านั้นครับ ทีนี้ก็ซวยไปนะครับน้องวิน
เดี๋ยวจะปิดเน็ต
แต่ถ้าเราไม่ได้กด disable remote input ไปเราก็แค่กดกากบาทไปปุ๊บ แค่นี้ก็จบ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ไหน น้องวินชื่ออะไร รายงานตัว
หมดชื่อจริงไหม
บอกชื่อจริงไปด้วย นามสกุลด้วย
อ่ากับผมนะครับ นายธนาธรพินิจดำครับ
เสียงแตกเอาใหม่ลูก
<coughs> ขอแนะนำตัวใหม่นะครับผม ชื่อนายธนาธรพินิจดำครับ
คืออย่าเอาไมค์ใกล้ปากได้ไหมลูก
ใช่เหรอครับ
เออ พูดปกติก็ได้ลูก
อ้าวเหรอ
ชื่ออะไรครับ
ทำไงให้ปกติอะครับ
พูดอย่างนี้แหละครับ เร็วๆครับ เวลามันนาน render นานเหมือนกันนะครับ
เหรอครับ ชื่อนายธนาธรพินิจดำครับ เนี่ย
แค่นี้นะครับ เกริกเหลืองรัชพันธ์เหมือนกันนะครับ
แล้วไงต่อ
สวัสดี ไว้เจอกันใหม่ ใครใช้ไม่เป็น อืม คงไม่รู้จะทำยังไงแล้วแหละนะ สอนหมดเปลือกทั้งนอกและในขนาดนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ